นะคะ มันไม่มีเพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์ของมัน ก็คือด้วงงวง ด้วงงวงจะลงไปซ้ำก็คือด้วงงวงจะไปวางไข่ตรงรอยเจาะของด้วงแรด แล้วก็กินอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นมะพร้าวจะคอหักเลย นะคะ นี่คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการทำลายมะพร้าวของมัน นะแล้วมะพร้าวทุกวันนี้เนี่ยมันมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์4ตัวหลักๆเลยทุกวันนี้ เราจะเห็นว่ามะพร้าวใบล่างๆไม่ใช่มะพร้าวแม้กระทั่งปาล์มแม้กระทั่งอินทผลัม ขับรถมาบนเส้นนี้จะเห็นนะคะมีหลายแปลงที่เป็นปาล์มกับอินทผลัมเนี่ยใบล่างจะแห้ง ใบเนี่ยอยู่ดีๆใบแห้งไปเลยนะคะ อันนั้นเป็นหนอนหัวดำ แต่ถ้ายอดมีใบอยู่แล้วยอดขาวยอดแห้งๆเลยนะคะ นั่นเป็นดำหนามมะพร้าวมันกินข้างบนยอด เพราะฉะนั้นมันจะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการทำลายมะพร้าวอยู่4ตัวทุกวันนี้หลักๆนะ ตัวนี้เขาจะใช้นะคะเป็นราสีเขียวก็คือสปอร์มันสีเขียวแล้วก็ใช้ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเมตาไลเซียมเนี่ยจะแนะนำกับพวกแมลงที่อยู่ในดินเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วหนอนด้วงนั้นจะอยู่ในดินนะคะ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นราขาวหรือราเขียวเนี่ยจะใช้ได้ดีต้องมีข้อนี้เลย เพราะมันจะต้องใช้ความชื้นในการที่งอกเส้นใหญ่นะคะแล้วถ้าอุณหภูมิสูงเมื่อไหร่เนี่ย ใช้ไม่ได้ผลเลยเราจะเห็นว่าเชื้อราเนี่ย ไม่ว่าราขาวที่ใช้กับแมลงหรือไตรโคเดอร์มาที่ใช้กับเชื้อโรค ในภาคตะวันออกใช้ได้ดีที่สุด เพราะว่ามีความชื้นสูงแล้วส่วนใหญ่เป็นไม้ผลไม้ยืนต้นนะ ตัวนี้ไวรัสตัวนี้สวทช.ทำออกมานะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผลิตเป็นการค้าแล้วก็ใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะดีนะคะไวรัส